สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผม วันนี้มีข่าวดีมาบอกนะครับ เป็นข่าวดีสุดๆเลยนะครับสำหรับกลุ่มเปราะบางนะครับ เป็นคนแก่ผู้สูงอายุเด็กคนพิการนะครับผม 20 กรกฎาคมนี้นะครับ ย้ำนะครับ 20 กรกฎาคมนี้นะครับ จ่ายเงินชดเชยช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางนะครับ ซึ่งกลุ่มเปราะบางนะครับที่จะได้รับเงินเยียวยา 3,000 บาท โดยกรมบัญชีกลางนะครับ พร้อมที่จะจ่ายเงินให้นะครับ เนื่องจากการได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19 นะครับ ให้คนละ 3,000 บาทนะครับผมโอ้ยนะครับ มีการช่วยเหลือออกมาแล้วนะครับ ซึ่งวันที่ 20 กรกฎาคมนี้นะครับ ผู้ที่มีสิทธิ์จะได้รับเงินช่วยเหลือเยียวยานะครับ เป็นเวลา 3 เดือนตั้งแต่พฤษภาถึงกรกฎาคมนะครับ ฉะนั้นเขามาจ่ายเดือนกรกฎาก็จะรวบรวมเป็นเงิน 3,000 บาทต่อคนนะครับ ซึ่งจะจ่ายครั้งเดียวในวันที่ 20 กรกฎาคมนี้นะครับ ซึ่งกรมบัญชีกลางนะครับ ได้หารือกับสำนักงานกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์แล้วนะครับ โดยที่จะจ่ายเงินให้นะครับ วันที่ 20 กรกฎาคมนี้นะครับ ก็ไปเช็ค ดูได้เลยนะครับ ซึ่งเงินนะครับ ผู้สูงอายุเด็กคนแก่จะได้ตามนี้นะครับผม โดยนะครับเด็กแรกเกิดนะครับ อายุ 0-6 ปีนะครับ ปกติแล้วนะครับ ก็ได้เงินอุดหนุน 600 บาทนะครับ ต่อเดือนอยู่แล้วนะครับ ก็เดือนนี้วันที่ 20 นี้ก็จะได้เพิ่มนะครับ ได้รับเพิ่มเป็น 3,000 บาท รวมทั้งหมดเป็น 3,600 บาทในเดือนกรกฎาคมนี้นะครับ วันที่ 20 ไปเช็คดูได้เลยครับสำหรับแม่ๆนะครับ ก็ไปเช็คเงินได้เลยนะครับผม ส่วนนะครับผู้สูงอายุนะครับผม ปกติแล้วนะครับ ก็ได้รับเงินอุดหนุนตามช่วงอายุอยู่แล้วนะครับ ก็จะได้รับเพิ่มเติมนะครับ เป็น 3,000 บาทนะครับ ต่อคนนะครับ อายุ 60 ปีขึ้นไปได้รับตามเรทอายุแล้วก็บวกอีก 3,000 บาทนะครับผม กลุ่มสุดท้ายนะครับ กลุ่มผู้พิการนะครับ ปกติแล้วนะครับ ได้รับเงินช่วยเหลือนะครับ อุดหนุนอยู่ที่ 800 บาทต่อเดือนนะครับ ก็จะได้รับเงินเพิ่มอีก 3,000 บาทนะครับ รวมทั้งหมดจะเป็น 3,800 บาทนะครับ ในวันที่ 20 กรกฎาคมนี้ ย้ำนะครับ 20 กรกฎาคมนี้ ไปเช็คเงินที่ตู้ ATM ธนาคารของท่านได้เลยว่า เงินเยียวยากลุ่มเปราะบางเข้าเรียบร้อยในวันที่ 20 กรกฎาคมนี้นะครับผม นี่คือข้อมูลล่าสุดที่นำมาฝากครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ